สวัสดีครับหนุ่มโอนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาตำส้มตำนะครับตำส้มตำเดี๋ยว เรามาสับกันก่อนนะครับ ไม่ได้กิน ส้มตำมาหลายวันนะครับ นะ เพราะว่าหลังๆก็กินตำแตงนะครับ นะ กินตำแตงเดี๋ยววันหลังจะเอาอย่างอื่นมา ตำด้วยนะครับพวกกระท้อนอะไรต่างๆ มาครับมามากินด้วยกันนะครับ วันนี้ตำมะละกอนะครับตำมะละกอ แต่ตำแบบสูตรแบบบ้านๆเรานะครับไม่ไม่ตำแบบไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ไม่ใส่น้ำตาล มาครับมา กินด้วยกัน พยายามอย่าให้เม็ดของมะละกอมันตกลงไปใน เส้นมะละกอนะครับ เดี๋ยวจะจะมองไม่เห็น เพราะว่าถ้าเม็ดมันเข้าไปในมะละกอแล้วเส้นมะละกอนะครับเวลาเราตามเวลาเราตำนะครับ มันจะทำให้ขม ส้มตำมันจะขม มาครับมาเดี๋ยววันนี้มี มีน้ำปลาร้าสองแบบนะครับมี มีน้ำปลาร้าที่ซื้อมาจากตลาด นะก็กินบ่อยนะครับจะเป็น เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จะมีน้ำน้ำปลาร้าที่เป็นตอนๆก็มีนะครับ แต่ก็คงจะ เอาไว้กินเป็นบางโอกาส ตำส้มตำ บางคนตำไม่เป็นก็ก็มีนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบรสชาติแบบกลมกล่อมหน่อยก็ ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บก็ได้ ตำไทย แต่สำหรับผมนะครับไม่ใส่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ กินแบบรสชาติแท้ๆเลยนะ มาครับมากินส้มตำด้วยกัน โอเคพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เดี๋ยว เย็นนี้นะครับเราจะไปซื้อพริกมาเพิ่มนะพริกเราหมดแล้ว อ่า หมดแล้วนะครับ ได้พริกแค่ สี่เม็ดเอง เวลาเราจะโขลกนะครับ แล้วก็ ใส่พริกนะครับนะใส่พริก มองเห็นไหมครับใส่พริกตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อยสัก หัวสองหัว แล้วก็ใส่ นะครับ เส้นนะครับเส้นมะละกอนิดนึง เพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้พริกมันกระเด็นนะครับ ใส่เครื่องปรุงก่อนนะครับ เส้นเรา ประมาณหนึ่งหนึ่งถ้วยนะ ก็ เราตวงนะครับ ใส่ประมาณสามช้อนนะครับ เป็นยี่ห้อแม่เรียนนะครับแม่เรียน แม่เหรียญอ่าแม่เหรียญเนี่ยภาษาไทยอยู่นี่ แม่เหรียญนะครับน้ำปลาร้าแม่เหรียญ ก็ใส่น้ำปลาน้ำปลาขวดจิ๋วนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ เดี๋ยวต้องซื้อขวดใหญ่มา ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือชูรสนะครับ ต่อไปคือมะนาวนะครับ มะนาวไม่ใส่มากนะครับใส่พอ มีรสเปรี้ยว เสร็จแล้วก็ใส่เส้นนะครับ พอดีนะครับ มาครับมามา กินส้มตำด้วยกัน ขาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ พอดีไม่ได้ซื้อมาไว้ เป็น มะเขือ ต้องใส่มะเขือด้วย ไม่ต้องปรุงซ้ำนะครับ น้ำปลาร้าเขาอร่อยอยู่แล้วนะ ต้องเอาให้หมด เอาให้หมดครก เนี่ย ตามนี้นะครับ อร่อย อ่า โอ้ย เดี๋ยวจะ กินกันอีกสักครู่นะครับ มี มีน้ำปลาร้าอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบตอนๆนะ เป็น เป็นชิ้นๆเลย แต่อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าก็ทำกิน นี่นะครับ เป็นตอนๆเลยนะครับ เป็นตัวๆเลย อ่า นี่ นะครับ ใครอยากกินมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูกันอีกนะครับว่า หนุ่มโอนะครับ จะ ตำอะไร กินกันนะครับ นะตำ รอบหน้าเป็นตำถั่วดีไหมอ่า เดี๋ยวรอบหน้าเป็นตำถั่วตำแตง ตำแล้ววันนี้ตำมะละกอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอบหน้าตำ ตำถั่วแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ